If you wanna be my baby, if you wanna be my girl, ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ขอดูมือหน่อยครับ ชูมือสูงๆยกมือบ้าง บอกมือมา เย้เย้เย้ ตอนนี้ขอดังๆเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่คุณได้เข้ามา วันที่วันนี้ได้บอกตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้งดังมากครับ If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงจะเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง คงจะเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง
โอ้โหอย่างกับบอยแบนด์หล่อมาก
ครับผม
พูดเลยว่าหล่อมาก
หล่อมาก
อันนี้มีชื่อวงแล้วนะครับ
ว่าอะไรดีพี่แดง
ว่าอะไรครับ ชื่ออะไรดี
อะโธเราก็นึกว่ามีมุกมา
เอาง่ายๆเลยไหม
เอาง่ายๆเลยครับ
ง่ายๆเลยไหม
อ่ะ
สามหนุ่มจาก The Star 10
ง่ายจริงๆด้วย
ง่ายไหมง่ายไหม
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาไงเอาไง
เอาแบบชิคกี้ดาวฟาวฟิลชิคกี้ดิวติ้งดองเลย
ต้องมีท่ามีท่าไหมมีท่าไหมมีท่าแบบท่าอะไรเงี้ย
ผมมีแบบแนว swaggy นิดนึง
สวย มันต้องทำยังไง
โอ
เงี้ย้ปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อ่ะ
อันนี้เต้นเท่นะแซมแซมอันนี้พายเรือ
เก่งจริงๆการจัดตัวเองครับเก่งซะเหลือเกิน
เดี๋ยวไม่ใช่มีแค่นี้
มีอะไรครับ
ไม่ใช่มีแค่นี้
มีอะไรจ๊ะ
อ่ะ
มีอะไรอีกอะก้างบอกนี่มีอะไรอีกบอกเขา
มี
มีอะไรอีกอะ
อะไรคือแค่อยากถามความรู้สึกทุกคนก่อนสนุกไหมครับที่ผ่านมา อยากสนุกต่อไหมอยากให้จบเลย เสียงไม่ดังอ่ะอยากสนุกต่อไหมครับ อย่างนี้ต้องรวมพลังแล้วป่ะ ต้องรวมแล้วป่ะ
ต้องแล้วแหละต้องแล้วแหละต้องแล้วแหละ
ต้องแล้ว โอเคเลยครับเดี๋ยวรวมเลยครับผมมาเรียกสาวๆขึ้นมาเลย
สาวๆมาสิสาวๆ